สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนธันวาคมส่งท้ายปลายปีนี้นะครับอาจจะมองดูว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานหรือเรื่องของความรักมันอาจจะดูมีความนิ่งๆหน่อยดูอึดอัดหน่อยนะครับแต่ในเดือนนี้มันก็ยังเป็นเดือนที่ถ้าเกิดคุณยังทำอะไรต่างๆนะครับมันยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีและเดี๋ยวในช่วงฉลองส่งท้ายปลายปีเนี่ยนะครับก็จะดูมีความสดใสมีความสนุกสนานรื่นเริงดีสำหรับคุณนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันว่าเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยชาวลัคนาธนูจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งอาจจะหมายถึงความสดใสหมายถึงอะไรใหม่ๆไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับคุณก็ยังมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรที่มันอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่มีไอเดียอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับในเดือนนี้ถึงแม้ดาวตัวคุณเองยังเดินถอยหลังอยู่นะครับมันก็อาจจะยังดูมีความอืดมีความเหนื่อยกับตัวเนาะแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยการถอยหลังของดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็จะถอยหลังไปอยู่ในฤกษ์ที่มันอาจจะดูอ่อนลงหน่อยนะครับในทลิโทฤกษ์เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เรื่องของความเหนื่อยหรือความตื่นตัวอะไรมันก็จะดูมีความเหนื่อยมากหน่อยนะครับแต่ในจุดที่ดีนะครับในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยดาวศุกร์เนี่ยนะครับเขาย้ายมาอยู่ในบ้านเขาเองซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะที่แปลว่าเรื่องของโชคลาภเรื่องของความสำเร็จดาวเนี่ยมาอยู่ในจุดนี้ได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงดีดาวได้อุดมเกณฑ์ด้วยมีความสมบูรณ์ดีและดาวก็มาเล็งกับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณในมุมที่ดีก็คือถ้าคุณทำอะไรนะครับถึงแม้มันจะมีความอืดความล้าความเหนื่อยบ้างสำหรับคุณก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีจังหวะกับการทำอะไรแล้วมันสำเร็จลุล่วงไปได้ดีเพราะดาวความสำเร็จมาสัมพันธ์ในมุมที่ดีอยู่กับตัวคุณซึ่งดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบห้าและเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกเขาก็จะย้ายไปและการมีดาวพุธที่มาทับตัวคุณอยู่เนี่ยดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับเวลามีเรื่องของงานมาทับตัวมันก็ยังมีงานเข้ามาแหละแต่ดาวพุธเนี่ยช่วงเวลาที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะอยู่เดินแบบนิ่งๆแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาของงานก็อาจจะไม่ได้มีความรวดเร็วหรือเข้ามาอะไรมากมายนักนะครับแถมดาวพุธอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประบางทีมันอาจจะเป็นงานหรือกิจกรรมที่คุณจะต้องไปจัดการอะไรให้คนอื่นด้วยเช่นกันนะครับการที่ดาวพุธมาอยู่จุดนี้ดาวพุธมาจากคำว่าปัตตนินะครับก็จะเป็นช่วงที่ คู่ของคุณนะครับอาจจะดูมีความนิ่งๆหน่อยเพราะดาวเดินช้าๆนิ่งๆนะครับแต่ดาวมาอยู่กับตัวเขาก็จะมาให้ความสำคัญมาใส่ใจกับคุณแล้วก็ค่อนข้างจะโอนอ่อนคล้อยตามคุณได้ดีนะครับคือมันก็ไม่ได้แย่มากนักนะครับเพราะว่าดาวพุธอยู่ตรงนี้เนี่ยสำหรับคนลัคนาธนูเนี่ยที่เป็นราศีนระเนี่ยเขาก็ยังได้อุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่ามันก็ยังมีความสมบูรณ์แหละแต่ว่าดาวมันเดินนิ่งๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพอวันที่เจ็ดดาวพุธก็ถอยกลับมานะครับคราวนี้พอดาวพุธที่เป็นดาวเรื่องของการงานดาวเรื่องของความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศก็อาจจะดูมีความอึดอัดหรือมีความนิ่งกับเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับแต่จุดที่เป็นส่วนเกี่ยวกับตัวคุณที่ต้องระวังก็คือเวลาดาวพุธไปตกในคำว่าวินาศซึ่งเรามักจะมองดาวพุธเป็นดาวคำพูดคำจาเวลาดาวมันไปอยู่ในคำว่าวินาศแล้วดาวเดินถอยหลังคุณก็ต้องระวังการพูดจาอะไรที่มันแบบพูดไม่ชัดเจนนะครับถ่ายทอดออกไปสื่อสารพูดออกไปได้ไม่ดีและบางทีมันอาจจะมีเรื่องของปัญหานะครับหรือเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเรื่องของคำพูดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังประกอบกับดาวพุธไปเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งคู่นี้เป็นเรื่องของเอกสารก็ต้องระวังเรื่องของความผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารด้วยเช่นกัน พอวันที่สิบเจ็ดนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาทับตัวนะครับในมุมที่ดีมันก็จะกระตุ้นเรื่องของความกระตือรือร้นเรื่องของภาวะผู้นำของคุณขึ้นมาหน่อยเพราะดาวอาทิตย์มันเป็นดาวเรื่องของพลังงานนะครับอีกจุดหนึ่งที่ดีก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของความก้าวหน้าไปตกวินาศซ้ำมันก็ดูมีความยากลำบากโดนบดบังหรือผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้สนับสนุนเต็มที่มากนักนะครับพอคราวนี้พอดาวเรื่องผู้ใหญ่เรื่องของความก้าวหน้ามาอยู่กับตัวมันก็ส่งผลให้โอกาสกับการเติบโตโอกาสกับการได้รับความไว้วางใจโอกาสอะไรต่างๆก็ดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาสนับสนุนคุณได้ดีขึ้นเพราะดาวอาทิตย์เวลามาอยู่ในบ้านดาวพฤหัสที่เขาเป็นเจ้าของบ้านก็เป็นคู่มิตรกันมันก็อยู่ในมุมที่ดี แต่เดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบหกดาวศุกร์ก็จะย้ายนะครับและยี่สิบเจ็ดดาวอังคารก็จะย้ายเข้ามาทับตัวนะครับดาวอังคารมาทับตัวดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความขยันความกล้าแน่นอนครับมันก็กระตุ้นความขยันของคุณเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคราวนี้ดาวอังคารมาอยู่จุดนี้ดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชถือว่าดาวมีกำลังเด่นนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศอ่ะมาทับตัวนะครับมันก็อาจจะยังมีเรื่องของความอึดอัดยังมีเรื่องของการมีเรื่องของอุบัติเหตุความเสียหายอะไรที่เกิดขึ้นซึ่งคุณยังคงต้องระมัดระวังอยู่เพราะดาวอังคารก็มาเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งเขาเป็นคู่ศัตรูกันและก็เป็นคู่อุบัติเหตุที่ยังมาทับตัวอยู่ก็ยังคงต้องระวังอยู่แหละนะครับ ส่วนดาวอังคารมาอยู่จุดนี้อังคารมาอยู่บ้านพฤหัสและพฤหัสอยู่บ้านอังคารเป็นดาวสลับเรือนกันนะครับในมุมที่ดีมันก็ส่งผลให้ดาวสองดวงเนี่ยมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดที่ดีที่มันก็เพิ่มศักยภาพของตัวคุณนะครับมันมีความกระตือรือร้นมันมีความขยันขึ้นมานะครับดาวตัวคุณไปอยู่ในเรื่องของคำว่าปุตตะไอเดียสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นส่วนอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นมาสัมพันธ์กับตัวเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่แบบถ้าจะได้เริ่มอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสกับการจะเริ่มได้เริ่มจริงๆมีความชัดเจนกับสิ่งที่คุณจะเริ่มชัดเจนกับไอเดียที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้จริงๆถึงแม้ดาวตัวคุณยังเดินถอยหลังยังดูมีความลังเลอยู่บ้างก็ตามแต่มันมีโอกาสที่มันจะเอ่อเกิดขึ้นได้ชัดเจนเดี๋ยวยิ่งพอดาว ประจำตัวของคุณเดินปกติในช่วงหลังวันที่แปดมกราก็จะยิ่งชัดเจนกับการจะเริ่มอะไรจะลงทุนอะไรจะทำอะไรใหม่ๆได้ดีเลย ส่วนดาวอังคารมาจากคำว่าปุตตะอีกความหมายหนึ่งอาจจะหมายถึงความสนุกสนานสำเริงสำราญก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่าในช่วงสิ้นปีช่วงเทศกาลของปีใหม่คุณก็จะดูมีความสนุกสนานสำเริงสำราญได้แบบเต็มที่ได้แบบสุดๆเหมือนกันนะครับจุดที่ต้องระวังก็คือการที่อาทิตย์กับอังคารเป็นคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุนะครับที่อยู่กับตัวคุณก็อาจจะต้องระวังนะครับเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรที่มันดูโลดโผนเล่นอะไรแผลงๆแบบเด็กๆมันอาจจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุเกิดกับคุณก็ได้หรือบางทีการที่คุณแบบสุดโต่งกับการสนุกสนานสำเริงสำราญเล่นอะไรแบบเด็กๆเนี่ยครับก็อาจจะทำให้แบบไปขัดอกขัดใจญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้ายิ่งใครที่ ยังต้องอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิติเตือนอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันก็อาจจะต้องระมัดระวังการเล่นอะไรต่างๆนะครับให้พองามนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นที่ขัดอกขัดใจญาติผู้ใหญ่ แต่เดี๋ยวพอวันที่สามสิบเอ็ดดาวเกตย้ายออกจากภพเรือนอริก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นอะไรกับเรื่องของการมีอุบัติเหตุมีปัญหาและมันก็จะเบาใจไปได้ในระดับหนึ่งประกอบกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริหมายถึงปัญหานะครับอุบัติเหตุดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศมันก็อาจจะเกิดแบบไม่คาดคิดแต่ในมุมที่ดีก็คือดาวมันมีความอ่อนกำลังลงไปเพราะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองและไปอยู่กับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันมันก็ยังมีเกณฑ์กับการปรับแก้อะไรต่างๆได้นะครับ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวเสาร์นะครับในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณก็ยังไปอยู่ในเรื่องของการขายการเจรจาการติดต่อนี่แหละเพราะไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะนะครับดาวเนี่ยยังได้อุดมเกณฑ์แสดงว่า อะไรที่เกี่ยวกับด้านของการเงินมันยังมีโอกาสกับการเข้ามาได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องพยายามไปเจรจาไปขายไปทำเคสกับการติดต่อให้มากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นจุดที่คุณอาจจะต้องกระชากตัวเองหน่อยเพราะดาวตัวเองยังเดินถอยหลังอยู่นะครับมันยังมีเรื่องของการคิดอยากจะทำอะไรก็ตามนะครับแต่บางที action มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะดาวมันมีเกณฑ์กับการเดินถอยหลังและอยู่ในฤกษ์ที่มันอาจจะอ่อนลงมานิดหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณทำอะไรอย่างที่บอกนะครับการมีดาวความสำเร็จมาเล็งอยู่มันยังสำเร็จได้นะครับในเรื่องการเงินก็เช่นกันนะครับในเดือนนี้ไม่ได้มีดาวอะไรที่ไม่ดีมาสัมพันธ์กับเรื่องการเงินนะครับแต่ถ้าจะเป็นมุมอื่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็จะมีในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะซึ่งตัวคุณไปอยู่บางทีคุณอาจจะมุ่งเน้นนะครับหรือมันถูกกระตุ้นกับการอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรอยู่แล้วนะครับหรือเป็นเรื่องของด้านการลงทุนการเทรดอะไรแบบนี้นะครับแต่ในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยดาวอังคารเขาไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับมันอาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมันอาจจะยังเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับเพราะมันไปอยู่ในคำว่าวินาศและก่อนวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็มีดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์อยู่ด้วยนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องของความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับมีโอกาสกับการย่อยการเสียไปได้ง่ายเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวพอดาวพุธถอยหลังมานะครับและเดี๋ยวพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้าย ยี่สิบหก ศุกร์ย้าย ยี่สิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายมันกลายเป็นว่าเวลาดาวอังคารมาทับตัวสลับกันกับดาวตัวคุณเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นกับการที่จะอยากจะลงทุนอยากจะอะไรมากขึ้นอยู่แล้วนะครับและมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเวลาดาวมันออกจากภพเรือนวินาศเนี่ยความผันผวนมันก็น้อยหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าอัตราการเติบโตหรือการก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะยังมีติดขัดบ้างเพราะมันยังต้องเจออยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่ศัตรูกันที่เป็นเรื่องของการเติบโตความก้าวหน้าอะไรแบบนี้นะครับแต่ถือว่ามันก็จะเริ่มลงทุนได้แล้วเพราะดาวมาอยู่ในจุดที่ดีแล้ว หรือบางทีใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวอังคารมาจากคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกน้องที่แปลว่าบริวารนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการหาลูกน้องหาบริวารนะครับหาคนมาทำงานยากหน่อยในช่วงนั้นนะครับแต่พอ ยี่สิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ยถ้ายังทำงานอยู่ยังทำธุรกิจอะไรอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นจังหวะที่มีโอกาสกับเรื่องของลูกน้องบริวารที่มันจะเข้ามาได้อยู่แล้วก็ได้คนมีศักยภาพมา มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดตอนบ่ายเนี่ยนะครับดาวการงานมาทับตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของงานที่มันมีโอกาสกับการเข้ามาแหละนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเป็นประเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานเป็นประบางทีงานที่ได้มามันอาจจะเป็นงานที่แบบผ่านคนอื่นมาหรืองานที่จะต้องไปทำอะไรแทนคนอื่นนะครับประกอบกับดาวพุธเองเนี่ยเดินแบบนิ่งๆแล้วก็เดินถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นไอ้งานที่เข้ามามันก็อาจจะไม่ได้เข้ามาอะไรมากนักนะครับไม่ได้เข้ามาเยอะมากนักกับเรื่องของการงานนะครับและเดี๋ยวพอวันที่เจ็ดดาวการงานก็ถอยหลังนะครับถอยหลังมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศงานมันก็จะดูหยุดมางานก็จะดูนิ่งนะครับหรือบางทีมันก็จะมีเรื่องของความผันผวนไม่แน่นอนในเรื่องของการงานเยอะหน่อยนะครับในจุดที่ต้องระวังในจังหวะนี้นะครับถ้าทำงานอะไรที่มีเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาด้วยเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์กับการจะต้องเจอเรื่องของการปรับเปลี่ยนเจอกับเรื่องของการยกเลิกหรือการ แก้ไขอะไรกับเรื่องของสัญญาที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะดาวพุธไปอยู่ในคำว่าวินาศมันหมายถึงความผันผวนความไม่แน่ไม่นอนนะครับการหยุดการจบมันอาจจะมีเกณฑ์กับการอะไรที่ดีลกันไว้อาจจะมีเกณฑ์กับการเอ่อจะขอยกเลิกอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องปรับกันให้ดีเพราะว่าดาวพุธเวลาไปอยู่กับดาวอาทิตย์อันนี้เขาก็เรียกคู่เอกสารนะครับมันก็ต้องระวังเรื่องของด้านเอกสารที่มันมีเรื่องของความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับและจังหวะในเดือนนี้เนี่ยประกอบกับดาวอังคารที่เป็นดาวเรื่องของลูกน้องไปอยู่ในคำว่าวินาศจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับลูกน้องก็หายากลูกน้องก็อาจจะขอพักขอหยุดอะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับลูกน้องก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะช่วยส่งเสริมคุณได้ส่วนดาวอาทิตย์นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกก็มาจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาอยู่ในคำว่าวินาศ เจ้านายผู้ใหญ่นะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานมันอาจจะดูนิ่งมันอาจจะดูอึดอัดหน่อยและจริงๆคุณอาจจะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักเพราะดาวตัวเองเนี่ยยังสัมพันธ์ดีอยู่กับดาวเรื่องของความสำเร็จคือถ้าทำเองมันยังสำเร็จแค่คุณยังดูอืดๆเท่านั้นเองพอวันที่สิบเจ็ดนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาทับตัวในมุมที่ดีก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะกลับมาสนับสนุนกลับมาให้โอกาสกลับมามีส่วนกับการผลักดันได้ดีขึ้นนะครับไม่ค่อยอึดอัดกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มากนักและนะครับพอวันที่ ยี่สิบหก ดาวศุกร์ย้ายและ ยี่สิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายนะครับในมุมที่ดีก่อนการที่มีดาวศุกร์มาสัมพันธ์กับดาวพุธดาวการงานของคุณเนี่ย ดาวศุกร์กับดาวพุธเขาเป็นดาวธาตุน้ำด้วยกันนะครับเวลามาสัมพันธ์กันมันก็เป็นคู่ธาตุที่ดีคู่ธาตุน้ำเนี่ยข้อดีก็คือมันช่วยทำให้สามารถปรับกับเรื่องต่างๆได้ดีนะครับและดาวเนี่ยเขาไปอยู่ร่วมกันในราศีพิจิกที่เป็นราศีธาตุน้ำนะครับมันก็เลยเรียกว่าได้อสีติธาตุนะครับมันก็เลยส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับคุณก็ยังมีโอกาสกับเรื่องของงานที่เข้ามาได้อยู่นะครับเพราะการที่ดาวศุกร์มันมาจากคำว่าลาภะถึงแม้ดาวเนี่ยอาจจะไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองและดาวเป็นประนะครับบางทีก็จะเป็นงานที่แบบคนอื่นช่วยนะครับคนอื่นให้ช่วยแก้ปัญหาให้อะไรลักษณะแบบนี้นะครับเพราะดาวศุกร์มันมาจากคำว่าอริด้วยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีงานแนวนั้นที่เข้ามาได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าดาวมันเป็นคำว่าลาภะด้วยมาสัมพันธ์ดีกับเรื่องการงานและข้อดีก็คือคุณจะสามารถปรับแก้อะไรต่างๆกับเรื่องของปัญหาในงานได้ดีนะครับเพราะมันเป็นคู่ธาตุน้ำกันเพียงแต่ว่างานจังหวะนี้มันอาจจะเป็นงานที่แบบอออยู่เบื้องหลังนะครับหรืออาจจะต้องแบบก้มหน้าก้มตาทำไปนะครับไม่ใช่งานที่จะแบบดูได้มีความเฉิดฉายอะไรมากนักนะครับและบางทีมันก็จะแบบงานที่มันแบบเข้ามาแบบนิ่งๆไม่ได้แบบเข้ามาได้ดีมากนักในจังหวะนี้ และจากการที่ดาวอังคารย้ายมาทับตัวนะครับออกจากภพเรือนวินาศมันก็ส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องก็จะกลับมามีศักยภาพดีนะครับมีเกณฑ์กับการจะหาลูกน้องได้ลูกน้องมามีส่วนร่วมอะไรต่างๆได้ดีหรือแม้แต่บางทีโปรเจกต์อะไรต่างๆของคุณมันก็มีแนวโน้มกับการที่จะได้เริ่มแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้งานที่จะเข้ามันอาจจะอึดอัดหน่อยมันอาจจะดูนิ่งหน่อยแต่ไอ้สิ่งใหม่ๆที่จะเริ่มมันมีเกณฑ์กับการที่จะได้เริ่มแต่ก็มีต้องระวังเหมือนกันนะครับในช่วงปลายปีที่เป็นช่วงของการสังสรรค์เนี่ยบางทีการที่คุณแบบไปโฟกัสกับเรื่องของการสนุกสนานการสังสรรค์มากไปอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะมีเหตุให้แบบโดนตำหนิหรือขัดอกขัดใจขัดหูขัดตาผู้ใหญ่ได้เหมือนกันเพราะดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวผู้ใหญ่นะครับก็ต้องเจอดาวอังคารที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะความสนุกสนานนะครับรื่นเริงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งไม่ค่อยถูกกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่อาจจะแบบขัดอกขัดใจหน่อยนะครับก็เอาแต่พองามนะครับ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดดาวความรักมาทับตัวในมุมที่ดีเลยก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณดูจะใส่ใจคุณมากขึ้นดูจะค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามคุณได้ดีแต่ดาวเนี่ยเดินแบบนิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงออกอาจจะแบบไม่ได้แบบแสดงออกแบบหวือหวามากนักแหละแต่ก็รู้ได้ว่าเขาค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ยอมคุณในจังหวะนี้นะครับพอ ดาวพุธถอยหลังในวันที่เจ็ดดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับในมุมที่มันไม่ค่อยดีหน่อยก็คือมันอาจจะรู้สึกถึงความอึดอัดกันได้มากขึ้นหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้มันก็อาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะกับการให้ความเป็นส่วนตัวของกันและกันนะเพราะไม่งั้นเวลาดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศดาวเดินไม่ค่อยปกติด้วยดาวเดินถอยหลังนะครับกว่าจะเดินกลับมาเดินปกติไปข้างหน้าเนี่ยก็จะมาช่วงปลายเดือนเลยนะครับสามสิบเลยนะครับมันก็เลยทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักตั้งแต่หลังวันที่เจ็ดดูอึดอัดกันหน่อยและบางทีต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่ได้ห่างไม่ได้แยกกันบ้างเนี่ยก็ต้องระวังบางทีการใช้คำพูดคำจาที่มันแบบ กระทบกระแทกกันอะไรแบบนี้นะครับเพราะดาวพุธไปเจอดาวอังคารนะครับมันเป็นคู่ที่แบบพูดจาอะไรซึ่งคุณต้องระวังเรื่องของคำพูดอยู่แล้วเพราะบางทีสื่อสารอะไรและอาจจะเกิดความผิดพลาดกับคนรับสารก็ได้นะครับหรือบางทีการพูดนี่แหละมันก็ส่งผลให้เกิดเหตุของความเสียหายได้ซึ่งมันก็มีเกณฑ์ที่จะกระทบกับเรื่องของความรักได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ พอดาวต่างๆย้ายนะครับวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายสิบ ยี่สิบหกดาวศุกร์ย้ายและยี่สิบเจ็ดดาวอังคารย้ายนะครับในมุมที่ดีนะครับจากเดิมเนี่ยดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพวินาศและโดนดาวมฤตยูกับดาวเกตเล็งเนี่ยมันก็ส่งผลกับความป่วนป่วนกับเรื่องของความรักอยู่แล้วนะครับ บางทีเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เป็นเรื่องนะครับก็จะกลายเป็นเรื่องเอาได้เพราะโดนดาวเกตกับดาวมฤตยูกระตุ้นนะครับคราวนี้พอดาวศุกร์ย้ายเข้ามาในมุมที่ดีคือมันเป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับและมันได้อาศีติธาตุมันก็ส่งผลให้ถึงแม้จะมีเรื่องของการขัดกันบ้างมีปัญหามีการทะเลาะกันแต่มันก็ยังมีส่วนกับการช่วยปรับให้เรื่องของปัญหาอันนั้นไปในมุมที่ดีเพราะจริงๆคู่นี้เนี่ยมันเป็นคู่เสน่ห์ด้วยนะนอกจากเป็นคู่ธาตุน้ำที่หมายถึงการปรับอะไรต่างๆนะครับมันก็ยังส่งผลให้แบบเออถ้ามีปัญหากันเนี่ยมันก็ยังช่วยกันปรับกับเรื่องของปัญหามันก็ส่งผลดีขึ้นกับเรื่องของความรักกว่าตอนที่ดาวศุกร์ยังไม่ย้ายและเดี๋ยวพอสามสิบเอ็ดดาวเกตย้ายไปนะครับมันก็จะลดการกระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาลงไปได้ดีอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับคราวนี้สำหรับคนโสดก็อาจจะยังเป็นเดือนที่ไม่ได้ส่งผลดีมากนักกับเรื่องของความรักนะครับคือในช่วงที่ดาวพุธมาทับตัวดาวความรักมาทับตัวและได้อุดมเกณฑ์เนี่ยนะครับถึงแม้มันจะเป็นประนะครับแต่มันก็ยังได้อุดมเกณฑ์แสดงว่าก็จะมีเกณฑ์กับการมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์นะแต่ดาวเนี่ยมันเดินนิ่งๆนะครับแล้วก็จะเดินถอยหลังมันหมายความว่าคนที่มาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้มีความแสดงออกแบบเต็มตัวชัดเจนว่าจะเอายังไงนะครับประกอบกับดาวเนี่ยมันเป็นประด้วยคุณก็ยังคงต้องระวังนะครับว่าคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์เนี่ยเขาเคลียร์ตัวเองได้ชัดเจนหรือยังเขายังเป็นคู่ของคนอื่นอยู่ไหมเพราะเวลาดาวเป็นประมันหมายความว่าคู่คนอื่นมาสัมพันธ์กับตัวนะครับมันต้องระวังในส่วนนั้นนะครับและเดี๋ยวพอวันที่เจ็ดนะครับดาวความรักถอยหลังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศซึ่ง จังหวะนี้เวลาดาวความรักตกวินาศมันอาจจะหมายความว่าคนที่เข้ามาสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีความไม่ชัดเจนนะครับอาจจะดูมีอะไรที่มันเป็นเรื่องปกปิดนะครับหรือบางทีการที่มาสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอะไรที่แบบไม่อยากไม่พร้อมที่จะเปิดตัวไม่พร้อมที่จะแสดงออกแสดงตัวตนเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะครับถึงแม้เดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับเดี๋ยวพอยี่สิบหกดาวศุกร์ย้ายมาเป็นดาวโชคลาภมาสัมพันธ์มันก็มีเกณฑ์ที่จะ คุณก็จะดูมีเสน่ห์นั่นแหละครับเพราะมันเป็นดาวคู่เสน่ห์เนาะ เสน่ห์แต่ดาวคู่เสน่ห์ตกวินาศนะก็คือเสน่ห์แบบแปลกๆเสน่ห์แบบจะต้องปกปิดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้เป็นจุดที่ดีนะครับกับการที่มีคนที่มาสัมพันธ์แต่มันก็อาจจะยังดูต้องปกปิดต้องลับๆหรือคนที่มาเนี่ยก็ยังดูมีความซับซ้อนมีความลึกลับอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะรอไปอีกหน่อย มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งตอนห้าทุ่มครึ่งเลยดาวโชคลาภของคุณเนี่ยย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรและสำหรับคนลัคนาธนูตำแหน่งนี้ได้อุดมเกณฑ์ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาดาวโชคลาภมีความแข็งแรงดีนะครับมีความสมบูรณ์ดีแถมดาวโชคลาภเนี่ยมาเล็งกับดาวพฤหัสดาวตัวคุณนะครับซึ่งดาวศุกร์จะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบห้าแสดงว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการทำอะไรสำเร็จได้ดีมีเกณฑ์กับการจะมีเรื่องของโชคลาภความสำเร็จอะไรที่เกิดขึ้นนะถึงแม้แบบอองค์ประกอบอื่นอาจจะไม่ได้สนับสนุนเลยลูกน้องไม่ได้ส่งหัวหน้าไม่ได้ส่งอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าคุณทำลงมือทำคุณยังมีเกณฑ์กับการสำเร็จได้ดีและก็มีเกณฑ์กับการมีโชคลาภที่เกิดขึ้นได้ แต่พอดาวต่างๆย้ายนะครับพอ วันที่ยี่สิบหกดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเนี่ยนะครับดาวโชคลาภตกวินาศมันก็อาจจะดูยากขึ้นหน่อยนะครับโชคลาภมันอาจจะโดนบดบังมันมีความไม่แน่นอนมีความผันผวนกับเรื่องของโชคลาภแถมดาวไปอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประมันก็อาจจะทำให้บางทีลาภผลหรือความสำเร็จอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่แบบอ่ะคุณไปทำอะไรให้คนอื่นแล้วเวลาที่เขาสำเร็จนะครับคุณพอเขาบรรลุเป้าหมายเขาสำเร็จมันก็พลอยได้ผลประโยชน์ได้ความสำเร็จอะไร มาที่คุณด้วยเหมือนกันเพราะเวลาดาวความสำเร็จเป็นประบางทีความสำเร็จของคนอื่นมันก็พลอยให้เรามีความสำเร็จได้อะไรประมาณแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าเวลาดาวความสำเร็จไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันมักจะมีความผันผวนต้องคอยปรับอะไรกันเป็นเคสต่อเคสนะครับว่ากันเป็นเคสต่อเคสเพื่อให้เกิดความสำเร็จแต่ก็ยังดีที่ดาวเนี่ยยังไปเจออยู่กับดาวพุธที่เป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับและได้อสีติธาตุแสดงว่า ถ้าการที่มันมีใครมาร่วมหรือไปร่วมกับใครแล้วคุณเป็นไปร่วมแต่แบบอยู่เบื้องหลังอ่ะเพราะไปอยู่ในคำว่าวินาศมันอาจจะหมายถึงว่าการอยู่เบื้องหลังมันก็ยังมีโอกาสกับการสำเร็จนะครับแบบไม่จำเป็นต้องออกตัวออกหน้าก็ได้ในจังหวะนี้ แต่ทางที่ดีนะครับถ้าจะทำอะไรเนี่ยทำซะให้มันสำเร็จก่อนวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยมันจะดูสำเร็จได้ง่ายกว่าและความสำเร็จนะครับมันชัดเจนกว่าโอกาสกับการได้อะไรเนี่ยมันดูใหญ่โตกว่าประมาณแบบนี้นะครับหรืออาจถ้าเกิดมองในเรื่องเกี่ยวกับการ จับฉลากอะไรส่งท้ายปลายปีนะครับก็คือถ้ามันมีเกณฑ์จัดงานตั้งแต่คริสต์มาสนะครับก่อนยี่สิบหกเนี่ยอ่ะคุณมีโอกาสกับการมีโชคลาภได้ดีกว่า และสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในเดือนนี้วันที่หนึ่งดาวโชคลาภมาแข็งแรงก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่าดาวศุกร์เขาย้ายตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งอาจจะยังไม่ใช่ที่จังหวะที่จะโชคลาภจะโดดเด่นนะครับแต่ว่าช่วงวันที่หนึ่งนะครับอาตีซะว่าตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวโชคลาภเด่นนะครับแข็งแรงดีและสัมพันธ์ดีกับตัวคุณเพราะฉะนั้นโอกาสกับการมีโชคโอกาสเกิดได้ดีเวลาดาวโชคลาภมาแข็งแรงในช่องโชคลาภตัวเองเนี่ยนะครับบ้านตัวเองเนี่ยมันหมายความว่าจริงๆคุณจะเลือกจากอะไรก็ได้นะมันมีโอกาสกับการจะมีโชคนะครับแต่ถ้าไม่รู้จะเลือกจากอะไรนะครับดาวพฤหัสที่สัมพันธ์อยู่มันคือดาวตัวคุณเอง นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะครับหรือดาวพฤหัสมาจากคำว่าพันธุอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถก็มีส่วนนะครับแต่ว่าเวลาดาวโชคลาภอยู่ในบ้านตัวเองมันเหมือนกับจะเสี่ยงกับอะไรมันก็มีโอกาสกับการมีโชคลาภได้ดีนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ยี่สิบหกไปแล้วดาวโชคลาภไปเป็นประโชคลาภไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นตกวินาศหน่อยนะครับบางทีเวลามีใครเขาเอ่อ เสี่ยงอะไรมาเงี้ยคุณก็อาจจะแค่อาศัยร่วมกับเขาไปหุ้นกับเขาไปเวลาเขามีโชคลาภเราก็อาจจะพลอยมีกับเขาเพราะดาวที่สัมพันธ์ดีกับดาวโชคลาภดาวพุธมันมาจากคำว่าปัตตนิซึ่งหมายถึงการร่วมนะครับหรือถ้าจะมองว่าในช่วงหลังยี่สิบหกไปการเสี่ยงกับเพศตรงข้ามก็อาจจะเพิ่มโอกาสกับการมีโชคลาภได้ขึ้นมามากอีกหน่อยนะครับก็ลองดูนะครับแต่ทางที่ดีเสี่ยงซะก่อนยี่สิบหกเนี่ยจะดูชัดเจนมากกว่านะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาธนูในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์นะครับยังไงก็ขอให้เป็นเดือนส่งท้ายปลายปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาธนูนะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ